ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และลูกหลานที่รัก วันนี้ก็ขอมาคุยกันในเรื่องของพระมหาชนกต่อไป สำหรับวันนี้จบแน่ เรื่องมีน้อยนิดเดียว เป็นอันว่าวันที่แล้ว พระมหาชนกเห็นนายช่างศร เขาเหลาลูกศรแล้วก็ไปลนไฟ ลนไฟแล้วก็ทาน้ำข้าวแล้วก็ดัดดัดแล้วก็เล็ง เล็งแล้วท่านจึงได้ถามเขา ว่านายช่างศรทำไมจึงต้องหลับตาเวลาเล็งแล้วทำไมต้องหลับตาหนึ่งข้าง นี่นั่นช่างสอนก็ตอบว่าข้าแต่สมณะ ถ้าเล็งด้วยตาทั้งสองข้างแลดูมันพร่าไป มองไม่เห็นว่าตรงไหนคดตรงไหนตรง ถ้าหลับตาเสียข้างหนึ่งก็จะรู้ว่าตรงไหนมันคดและตรงไหนมันตรง แล้วก็ดัดให้มันตรงได้ตามความประสงค์ เขากล่าวต่อไปว่าข้าแต่สมณะ พระสมณะก็เหมือนกัน ข้าแต่สมณะก็เหมือนคนสองคน ที่ไปด้วยกันและอยู่ด้วยกัน ก็จะมีแต่ความขัดแย้งกัน ถ้าอยู่คนเดียวก็จะไม่ต้องขัดแย้งกับใคร ท่านแต่ข้าท่านสมณะถ้าท่านประสงค์จะไปทาง ที่ชอบที่ควรแล้วก็จงไปแต่ผู้เดียวเถิด เป็นอันว่าพระมหาชนกตรัสถามพระนางศรีวลีว่า เธอ ได้ยินถ้อยคำ ที่นายช่างสอนพูดหรือเปล่า นายช่างสอนเป็นแต่เพียงบุคคลธรรมดา ก็ยังจะพูดจามีคติ ถ้ากระไรเราทั้งสองก็ควรจะแยกกันเสียเถิด แม้ตอนนี้ก็น่าหนักใจนะลูกหลานที่รัก คนหนึ่งยังรักจะมีความผูกพันที่คนหนึ่งอยากจะคิดจากกัน เรื่องความผูกพันของจิตใจนี่มันตัดยาก ทั้งนี้เรื่องของท่านเราฟังกันต่อไป พระนางศรีวลีได้กราบทูลในความน้อยพระทัยอย่างยิ่งว่า ตั้งแต่นี้ไปเป็นอันว่า หมดวาสนาบารมี ที่หม่อมฉันกับพระองค์จะได้อยู่ร่วมกับพระองค์แล้วพระเจ้าค่ะ แต่แล้วท่านั้นพระนางก็ถึงกับวิสัญญีภาพล้มลง คำว่าวิสัญญีภาพนี่แปลว่าสลบ เสียใจถึงกับสลบ สำหรับพระมหาชนกทรงทราบว่าพระนางศิวลี ถึงกับวิสัญญีก็รีบสาวพระบาทเข้าป่าไป แม่ตอนนี้ดูกำลังใจคล้ายๆกับว่าพระมหาชนกได้ใจดำเหลือเกินนะไม่สงสารเมียบ้างเลย แต่ว่านั่นเรื่องของพระโพธิสัตว์ที่ปรารถนาเป็นพระโพธิญาณคือเป็นพระพุทธเจ้า ต้องมีอารมณ์เข้มแข็ง นี่ประการหนึ่งพระองค์ก็มีความเห็นว่าถ้าอยู่ด้วยกันสองคน ถ้าสนใจกับพระนางศิวลีพระนางศิวลีจะเอาดีไม่ได้ในวันหน้า ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระมหาชนกนี่เป็นคนมีปัญญามาก มีความเข้าใจว่าถ้าหากว่าเรายังจะเอาใจพระนางศิวลีอยู่ พระนางศิวลีซึ่งเป็นพัญญานี้ก็จะมีผูกพันในร่างกาย คือไม่คิดว่าวันหน้าจะต้องตาย และคนเราที่ตายลงไปแล้วนี่ลูกหลานที่รักมันมีสภาพไม่สูญ แต่ก็บอกว่าถ้ามีสภาพไม่สูญไปเกิดเป็นโน่นเป็นนี่รู้ได้ยังไง อันนี้ลูกหลานหลวงปู่จะบอกให้ เวลานี้เด็กๆตัวเล็กๆอย่างหลานชายของท่านพลโททนทองสุวรรณทัตสองคน คนหนึ่งอายุ7 ปี อีกคนหนึ่งอายุ10 ปี เธอไปฝึกสมาธิ กับหลวงปู่พล เพียงไม่กี่วันเธอก็สามารถจะได้ทิพยจักขุญาณ แล้วก็สามารถระลึกชาติได้ สิ่งของที่หลายเขาเก็บไว้ในที่ลับว่ามีอะไรบ้างเธอสามารถจะบอกได้ตรงทุกอย่าง หลักสูตรอย่างนี้มีในพระพุทธศาสนา และว่าถ้าลูกหลานทุกคน สามารถฝึกหลักสูตรอย่างนี้ได้สามารถทำได้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นความรู้ที่เขาศึกษากัน ทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรเกินวิสัย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะต้องการจะรู้อะไรเราก็รู้ได้หมด วิชาความรู้ทุกอย่างที่จะศึกษาไม่มีอะไรยาก ถ้าเราจะคิดว่าเราไม่รักษามันญาติสักนิดหนึ่ง เวลาที่ครูจะออกข้อสอบ ข้อสอบที่ครูออกข้อสอบว่ายังไงเราขโมยดูก่อนได้ วิธีขโมยดูก็ไม่ต้องไปเปิดดูแล้วนอนอยู่ที่บ้านเรา ทำใจเป็นให้สบายนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าสมาธิคือตั้งอารมณ์ให้ดีแล้วก็อยากจะรู้ว่าครูบาอาจารย์ออกปัญหาคำถามข้อสอบว่ายังไงเรารู้ได้ทันที เมื่อรู้แล้วเราก็จะรู้คำถามเข้ามาทันทีเหมือนกันไอ้คำตอบเข้ามาทันทีเหมือนกัน ว่าถ้าข้อสอบออกมาอย่างนี้เราตอบอย่างไรมันถึงจะถูก ทางนี้เพราะอารมณ์ใจเป็นทิพย์ แล้วก็มีเด็กหญิงอีกคนหนึ่งอายุ7 ปีอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเหมือนกัน บิดาของเธอแนะนำเธอบอกว่าเวลานอนนะขอให้ลูกภาวนาว่าพุทโธสัก3 คำนะจ๊ะ เธอก็ว่าพุทโธพุทโธ3 คำแล้วก็นอน นอนแล้วเธอจะนึกต่อไปหรือไม่นึกบิดาไม่ได้ว่า บิดาแนะนำอย่างนี้มาไม่กี่วันนัก วันหนึ่งท่านบิดาคิดว่าลูกสาวหลับ เวลาลูกสาวท่านหลับนะท่านก็นั่งสมาธิภาวนาว่าพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ วันนั้นบังเอิญลูกสาวไม่หลับ ลูกสาวเห็นพ่อนั่งขัดสมาธินั่งหน้าพระพุทธรูป แปลกใจจึงลุกถามว่าคุณพ่อทำอะไร คุณพ่อก็บอกว่าพ่อทำสมาธิลูก เธอถามว่าทำสมาธิทำทำไม คุณพ่อก็บอกว่าทำให้ใจสบาย ที่พ่อไม่โกรธลูก เวลาที่ลูกทำผิด พ่อไม่ดุลูกจากชาวบ้านเขา พ่อไม่ด่าลูกก็เพราะพ่อทำสมาธิ ถ้าพ่อไม่มีสมาธิอย่างเขาแล้วก็พ่อคงดุลูกคงด่าลูกคงตีลูกวันหลายครั้งหรืออาจจะเป็นหลายๆวันครั้ง แล้วลูกอาจจะถูกดุพ่อดุพ่อว่าทุกวันก็ได้ นี่ที่ลูกเห็นว่าพ่อใจดีก็เพราะพ่อทำสมาธิจิตของพ่อสบาย เมื่อจิตพ่อสบายถึงแม้ว่าลูกจะทำอะไรผิดไปบ้างพ่อก็พูดกับลูกด้วยเหตุด้วยผล พ่อไม่เป็นคนวู่วามไม่ดุว่าไม่ดุไม่ด่าไม่ว่าไม่ตีเหมือนชาวบ้านเขา ลูกพอจะเห็นได้ไหมว่าคนข้างๆบ้านน่ะที่เขาโตเท่าลูกหรือว่าเล็กกว่าลูก หรือว่าเขาโตกว่าลูกที่ถูกพ่อเขาด่าแม่เขาด่าเขาว่าเขาบ่นได้ยินไหม ลูกสาวก็บอกว่าเห็น แล้วพ่อก็ถามว่าแล้วลูกเคยถูกพ่อด่าพ่อว่าเหมือนเขาไหม เวลาที่ลูกทำความผิดที่ว่ามันไม่ดี พ่อไม่เคยตีลูก พ่อไม่เคยด่าลูกพ่อเคยพูดแต่ลูกดีๆให้ลูกเข้าใจใช่ไหม ลูกสาวก็ตอบว่าใช่ แล้วเธอจึงได้ถามว่าทำสมาธิในใจสบายหรือคุณพ่อ คุณพ่อก็บอกว่าใจสบายมากลูกใจมันเย็นจิตมันเป็นสุข พ่อไม่มีอารมณ์เป็นทุกข์เราไม่ร่ำรวยเหมือนกับคนข้างบ้าน แต่ว่าบ้านของเรานี่ก็ไม่เคยขาดแคลนพ่อมีรายได้น้อย เห็นว่าบ้านของเราเล็กกว่าบ้านเขา รายได้ของเราน้อยกว่าเขา แต่ลูกก็ไม่เคยอดไม่เคยอยากลูกอยากได้อะไรถ้าไม่เกินวิสัยของพ่อพ่อก็หาให้ได้ บ้านเราไม่เคยเป็นหนี้เป็นสินใครเพราะหนึ่งพ่อ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต พ่อมีแต่เมตตาจิต รายการที่สองพ่อไม่เคยลักไม่เคยขโมยใครพ่อก็ไม่ถูกตำรวจจับไปเข้าคุกเข้าตาราง รายการที่สามพ่อไม่เจ้าชู้แม่ของลูกจึงไม่บ่นไม่ว่าพ่อ ลูกจะไม่เคยเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันเลยใช่ไหมเธอก็ตอบว่าใช่ แล้วพ่อก็พูดต่อไปว่าพ่อไม่โกหกแม่พ่อไม่โกหกคนอื่น ฉะนั้นชาวบ้านเขายังมีการเชื่อฟังพ่อพ่อพูดอะไรก็มีคนเขาชอบใจ ไม่มีใครเขารังเกียจพ่อในด้านวาจา และรายการที่ห้าพ่อไม่ดื่มสุราเมรัยลูกเคยเห็นพ่อดื่มเหล้าไหม เธอก็ตอบว่าพ่อไม่เคยดื่มลูกไม่เคยเห็น คุณพ่อก็บอกว่าเพราะเหตุนี้แหละลูก เพราะพ่อมีข้อวัดปฏิบัติห้าประการนี้เป็นประจำใจ แล้วพ่อก็สร้างกำลังใจอย่างหนึ่งให้ความดีห้าอย่างนี้มันทรงตัว นั่นก็คือทำสมาธิ เพราะอาศัยสมาธินี่แหละพ่อจึงมีเป็นคนไม่มีความโหดร้าย ไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่พูดตดไม่พูดปดไม่เป็นคนหมดสติ หมายความว่าพ่อทรงอยู่ในความดีตามความดีที่พ่อจะพึงทำได้แต่ความดีที่พ่อได้นี้มันยังไม่ดีถึงที่สุด ความดีถึงที่สุดมันดีมากไปกว่านี้ ลูกสาวก็ถามว่าความดีถึงที่สุดเป็นยังไง คุณพ่อก็บอกว่าถ้าความดีถึงที่สุดอย่างเรานะยังไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ถึงพระอรหันต์ แล้วก็สามารถจะได้ทิพยคุยานหรือว่ามโนมยิทธิคือมีฤทธิ์ทางใจ คำว่าทิพยคุยานนี่เวลานึกถึงอะไรเราจะรู้ได้ทุกอย่าง อย่างของในหีบในห่อนี่ที่เขาปกปิดไว้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเป็นอะไรมันก็เราก็รู้ได้ ว่าคนตายไปแล้วเกิดและไม่เกิดเราก็รู้เกิดที่ดีหรือเกิดที่ชั่วเราก็รู้ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าอะไรทั้งหมด มันไม่เกินวิสัยที่เราจะรู้ ของที่อยู่ใต้ดินใต้น้ำใต้ทะเลเราต้องการจะรู้โดยไม่ต้องขุดเราก็รู้ได้ เป็นอันว่าลูกสาวสนใจ แล้วถามต่อไปแล้วก็มีอะไรอีก คุณพ่อก็บอกว่าเราอยากจะรู้ว่าสวรรค์มีจริงไหมนรกมีจริงไหมพรหมโลกมีจริงไหม แล้วคนที่ไปสวรรค์เพราะอะไรสวรรค์เขาสวยสดงดงามยังไงเทวดาสวยไหมนางฟ้าสวยไหมสัตว์นรกลำบากยังไงเราก็รู้ได้ ลูกสาวถามว่ารู้ได้เพราะอะไรเพราะอะไร คุณพ่อก็บอกว่ารู้ได้เพราะทำสมาธิสิลูก ลูกสาวถามว่าเวลานี้พ่อได้แล้วหรือยัง คุณพ่อก็บอกว่ามันก็ได้มั่งลูกก็ได้ไม่มาก ลูกสาวถามว่าได้ยังไง บอกว่าดีเวลาที่พ่อนั่งสมาธิบางทีพ่อเห็นภาพสวยๆบางทีก็เป็นภาพนางฟ้าลอยมาบางทีก็เป็นภาพเทวดา บางคราวก็เป็นภาพแสงสว่างบางทีก็เป็นภาพวิมาน บางทีก็เป็นภาพของคนตายที่มีความทุกข์มาขอส่วนบุญ ลูกสาวฟังแล้วก็สนใจอย่าลืมว่าเธอมีอายุเพียงแค่7 ปี เธอยังถามว่าถ้าความดีอย่างนี้คนอย่างลูกจะทำได้ไหม คุณพ่อก็บอกว่าทำได้ลูกถ้าลูกตั้งใจทำจริงๆแล้วก็ลูกจะได้ตามนี้แต่ความจริงเนี่ย เนื้อแท้จริงๆคุณพ่อได้แค่เพียงแค่อุปจารสมาธิ คำว่าอุปจารสมาธินี่เนี่ยความจริงเขาเรียกว่าจิตเริ่มเป็นทิพย์ แต่ว่ามันเป็นไม่นานมันทรงอยู่ได้ไม่นานเห็นได้แวบเดียวก็หายไป ลูกถามว่าคุณกับคุณพ่อต่อไปว่าถ้าลูกจะทำลูกจะทำยังไง คุณพ่อก็บอกว่านั่งอย่างพ่อนี่ จะนั่งขัดสมาธิก็ได้จะนั่งพับเพียบก็ได้ แต่ก่อนที่จะนั่งก็ไหว้พระเสียก่อน แล้วคุณพ่อก็สอนให้ลูกไหว้พระ ให้ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง หลังจากนั้นพ่อก็แนะนำให้ลูกนั่ง ลูกนั่งพิงฝาจะได้ไม่เมื่อย จะพับเพียบก็ได้ขัดสมาธิก็ได้ลูกสาวก็ทำตามที่คุณพ่อสั่ง เมื่อลงคุณพ่อก็เลยทำสมาธิ ลูกสาวก็ทำมั่ง ถามว่าทำยังไงคุณพ่อบอกว่าเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธนะลูกนะ เวลาหายใจออกนึกว่าโธ ปรากฏว่าลูกสาวทำเพียงแค่5 นาทีเธอก็นอน ท่านคุณพ่อก็คิดว่าลูกสาวนอนหลับก็นั่งสมาธิไปประมาณ1 ชั่วโมง นั่งภาวนาว่าพุทโธหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ ประมาณ1 ชั่วโมง คุณพ่อก็เลิก แล้วคุณพ่อเนี่ยคิดว่าคุณลูกสาวหลับ พอคุณพ่อเลิกลูกสาวก็ลุกขึ้นมาบอกว่าคุณพ่อ เมื่อกี้นี่หนูนั่งไปภาวนาตามที่คุณพ่อว่า มีพระองค์หนึ่งท่านมาถึงก็ชวนหนูไปเที่ยว นี่ก็ไปเที่ยวในที่ต่างๆไปเที่ยวสวรรค์แม้สวยจริงๆเธอพูดถูกต้องทุกอย่าง นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเธอก็ทำสมาธิเหมือนพ่อทำนิดหน่อยแล้วเธอก็นอน บางทีเธอก็นอนทำตอนเช้าเธอก็เล่าให้คุณพ่อทุกอย่าง ว่าไปพบนั่นมาพบนี่มา แล้วก็บางทีใครจะมาบ้าน ลูกสาวก็บอกพ่อแต่เช้าบอกคุณพ่อวันนี้คนนั้นเขาจะมาคนนั้นคนนี้จะมา ธุระอะไรมาดีแล้วมาไม่ดีก็ลูกสาวก็บอกพ่อทุกวัน เป็นว่าลูกสาวทำประเดี๋ยวเดียวเพราะความเป็นเด็ก ลูกสาวได้ดีกว่าพ่อ ลูกหลานที่รักแต่ความจริงเด็กเนี่ยสามารถทำสมาธิได้ดีกว่าผู้ใหญ่ เพราะว่าเด็กไม่มีกังวลมากเด็กก็มีภาระอยู่เพียงว่าจะต้องเรียนหนังสือ แล้วก็เรื่องความเป็นอยู่ทุกอย่างเป็นเรื่องของบิดามารดาที่จะหาให้ไม่มีความกังวล ที่ท่านบรรดาลูกหลานทุกคนอยากจะทำก็ลองทำดูได้ ดีไม่ดีก็อาจจะเป็นจากกับเหมือนกับเด็ก3 คนที่ว่ามา สำหรับหนูน้อยคนนี้ว่ามานี่เป็นผู้หญิง เวลาครูออกข้อสอบเธอก็บอกกับคุณพ่อว่า วันนี้หนูจะไปสอบครูออกข้อสอบว่าอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วพ่อถามว่าแล้วก็หนูรู้ไหมล่ะลูกรู้ไหม ว่าจะต้องตอบว่ายังไง ลูกสาวก็บอกว่าหนูก็รู้ ออกว่าข้อสอบข้อนี้จะต้องตอบแบบนั้น ข้อสอบข้อนี้จะต้องตอบแบบนั้นพ่อก็สบายใจ แล้วก็ดีใจที่เห็นลูกสาวมีความเข้าใจในข้อสอบ นี่ลูกหลานที่รักการฝึกสมาธิเป็นของดี การตายแล้วไม่สูญจะต้องมีความสุขจะต้องมีความทุกข์เพราะอำนาจความดีและความไม่ดี ความดีที่เขาเรียกว่าบุญ ความไม่ดีที่เขาเรียกว่าบาปมันเป็นของจริงไม่ใช่ของปรัมปรา เวลานี้เด็กๆทำกันได้มาก ทั้งเด็กนักเรียนขั้นมัธยมที่เขาทำกันได้มากมันก็ทำกันได้หลายคน เขาทำกันได้ดีแต่ว่าใครก็ถามว่า ตายแล้วเกิดไหม ถ้าหนูรับปากเขาได้เลยว่าตายแล้วต้องเกิด จะไปเกิดเป็นอะไรก็เพราะความดีและความเลวที่เราทำในเมืองมนุษย์ ถ้าเราเป็นมนุษย์เลวเวลาเกิดแล้วก็เกิดมีความทุกข์ ถ้าเราเป็นมนุษย์ดีเราเกิดแล้วก็เกิดมีความสุขวันนี้จะหมดเวลาสิกันแล้วจะบอกคาถามหาเสน่ห์กับลูกหลานจะมีโอกาสหรือไม่ก็ไม่ทราบ ถ้าไม่มีโอกาสถ้าเรื่องนี้จบ หลวงปู่ก็จะนำ จะไปพูดในเรื่องของสุวรรณสามเพิ่มต่อจากนี้ไป ตอนนี้ก็มาคุยกันต่อไปของเรื่องของพระนางศรีวลีกับพระมหาชนก เพราะเวลาเหลือประมาณ8 นาที เป็นนั้นว่าพระราชามหาชนกทรงทราบว่าพระนางศรีวลี ถึงกับวิสัญญีคือสลบ ก็สาวพระบาทเข้าป่า ทั้งนี้ก็ต้องการให้พระนางศรีวลีได้ดีตามที่หลวงปู่ว่ามา เพราะว่าถ้าพระนางศรีวลีไม่มีความกังวล ตัดความรักในพระองค์ได้แล้วก็สามารถจะทำความดีได้ บรรดาพวกอมาตย์สาข้าราชบริพารทั้งหลายต่างก็พากันพยาบาล พระนางจนกระทั่งพระนางศรีวลีฟื้นคืนสติขึ้นมา พระนางจึงได้ถามว่าเวลานี้พระราชสวามีของเราเสด็จไปไหน บรรดาพวกท่านจงเที่ยวตามดูทีหรือว่าพระองค์อยู่ที่ไหน บรรดามาตราชสาวกทั้งหลายก็พากันวิ่งไปทางโน้นบ้างวิ่งไปทางนี้บ้าง ก็ไม่พบพระมหาชนก กลับมาทูลพระนางศรีวลีให้ทรงทราบว่าเวลานี้ไม่พบพระเจ้าค่ะ พระนางก็เสียใจร้องไห้ แต่ได้ว่าอาศัยความรัก ในพระมหาชนกมีมาก จึงได้สั่งให้สร้างเจดีย์ที่พระมหาชนกประทับยืนตรัสกับพระนาง และพระนางก็บูชาด้วยของหอมและดอกไม้นี่ความจริงพระนางศรีวลีนี่ก็เป็นคนดีมาก เป็นคนมีความรักมีความกตัญญูกับพระมหาชนก ดี หลังจากนั้นก็เสด็จกลับเข้าสู่กรุงมิถิลา พร้อมไม่ได้บรรดาหมู่อมาตย์ราชสาวกทั้งหลาย ฝ่ายพระราชาพระมหาชนกเสด็จเข้าไป ประทับอยู่ในป่าหิมพานต์ จึงเจริญอภิญญาสมาบัติให้เกิดได้ภายใน7 วัน คำว่าอภิญญาสมาบัตินี้ลูกหลานที่รัก มีความรู้พิเศษ คือหนึ่งสามารถแสดงฤทธิ์ได้ เหาะเหินเดินอากาศก็ได้สองมีหูเป็นทิพย์ แล้วก็สาม สามารถรู้จิตคนได้ ใครเขาจะนึกว่ายังไงก็สามารถจะรู้ได้ แล้วก็สี่สามารถจะระลึกชาติได้อย่างนี้เป็นต้น เป็นอันว่าเมื่อพระองค์จากพระนางศรีวลีไปแล้วก็ทำความดีอย่างนี้เกิดได้ภายใน7 วัน ก็หลังจากนั้นก็ไม่กลับมาสู่แดนมนุษย์อีกเพราะว่าสามารถเหาะเหินอากาศไปไหนก็ไปได้ตามชอบใจ สำหรับพระนางศรีวลีเมื่อเสด็จกลับพระนครแล้ว พระนางก็ยังทรงอาลัยคือมีความระลึกนึกถึงความรักในพระราชสวามีอยู่ จึงได้โปรดให้สร้างเจดีย์ขึ้นอีกหลายองค์เช่นที่พระราชาเสวยก้อนเนื้อที่สุนัขกิน แล้วที่ตรัสกับเด็กหญิง แล้วก็ตรัสกับนายช่างสอนนี่เธอมีความกตัญญูจริงๆน่ารักมาก แล้วก็บูชาด้วยดอกไม้และของหอมเพื่อเป็นที่ระลึกกับพระราชสวามี ครั้นต่อมาพระนางยังได้ทรงจัดการอภิเษก ให้ทีฆาวุกุมารราชโอรส ครองเมืองมิถิลาตามคำสั่งของพระมหาชนก ส่วนพระนางเองก็ทรงบวชเป็นฤาษีผู้หญิง ฤาษีผู้หญิงนี่เขาเรียกดาบสินี ตาปสินีนะ บวชเป็นฤาษีผู้หญิงคือบวชนุ่งผ้าห่มนุ่งผ้าน้ำฝาดปราศจากความต้องการในการมีสามี หรือจิตใจไม่กังวลในทรัพย์สินและศักดิ์ศรีใดๆทั้งหมด แสวงหาความสุขด้วยการเจริญสมาธิตามที่หลวงปู่บอกมาแล้ว เมื่อพระนางบวชแล้วก็ประทับอยู่จะเฉพาะในพระราชอุทยานคือในสวน สวนก็ความจริงก็มีสภาพเหมือนป่า ทรงทำกสิณ แล้วก็บริกรรมจนบรรลุฌาน คำว่ากสิณเนี่ยลูกหลานที่รัก กสิณนี่แปลว่าเครื่องหมายมีอยู่10 อย่าง คือหนึ่ง เขาถือดินเป็นนิมิต เพ่งดินจำภาพดินเรียกว่าปฐวีกสิณ สองเพ่งน้ำดูน้ำเขาเรียกว่าอาโปกสิณ สามดูลมเรียกว่าโยกสิณจำภาพลม สี่จำภาพไฟเรียกว่าเตโชกสิณ ห้าจำภาพสีแดงเรียกว่าโลหิตกสิณ หกจำภาพสีเหลืองเรียกว่าปีตกสิณ ปีตกกสิณนะแปลว่าสีเหลือง แล้วก็เจ็ด ดูสีเขียวเรียกว่านีลกสิณแปดดูสีขาวเรียกโอทาตกสิณ เก้าดูแสงสว่างเรียกอโลกสิณ10ดูอากาศเรียกว่าอากาศกสิณ กสิณ10อย่างนี้ถ้าทำได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็เรียกว่าทรงฌานสมาบัติ ถ้าได้ทั้ง10อย่างคล่องก็เรียกว่าบรรลุอภิญญาตามที่พระมหาชนกได้ เมื่อทำกสิณจนจบบรรลุเป็นฌานสมาบัติทรงตัว ทั้งพระราชามหาชนกก็ดีและพระนางศิวลีก็ดี พยายามปฏิบัติในสมณกิจ คำว่าสมณกิจนี่หมายว่าทำจิตให้มันสงบจากอารมณ์ที่เป็นบาปไม่ดี อารมณ์สงบจากความชั่วความชั่วทุกอย่างไม่มีในจิต ทรงสมาธิตลอดเวลาไม่เสื่อมคลายใจเป็นสุขมีแต่ความดีแล้วก็ไม่ยอมให้ศีลและความดีทั้งหมดด่างพร้อย แล้วก็ ใจไม่ด่างไม่พร้อยใจก็เป็นสุข เมื่อสิ้นอายุต่างคนต่างก็ไปเกิดในพรหมโลกเป็นพรหม นี่เป็นอันว่าหลวงปู่จะบอกคาถามหาเสน่ห์กับลูกหลานก็บอกไม่ได้เสียแล้ววันนี้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเวลาหมดและเวลา1 นาที ลูกหลานฟังเรื่องนี้แล้วก็จงจำเรื่องนี้ความสำคัญก็มีอยู่ว่า เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นพระมหาชนกนั้น ปรากฏว่าเป็นชาติที่พระองค์ทรงสร้างความเพียรอย่างดียิ่ง ก็เพราะผลแห่งความเพียร ที่พระองค์ทรงมีอยู่เป็นปัจจัยให้พระองค์มีความดีมีความรู้ ขณะที่แม่บอกว่าเคยเป็นลูกกษัตริย์เท่านั้นแหละ ก็ทรงตั้งใจศึกษาวิทยาการต่างๆทุกแขนงที่ครูบาอาจารย์สอนเพื่อหวังว่าวันหนึ่งข้างหน้าเราอาจจะเป็นกษัตริย์ เมื่อเป็นกษัตริย์เข้าจริงๆก็เพราะอาศัยความรู้นั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับบรรดาประชาชน ทำให้บรรดาประชาชนทุกคนมีความสุข เมื่อว่ายน้ำอยู่มีความทุกข์ แม้จะไม่เห็นฝั่งก็ไม่ละความพยายาม ถ้าแม้ว่าคิดว่าวันนี้เรามีทุกข์ถ้าเราไม่ทิ้งความพยายามที่จะว่ายน้ำและทำงานต่อไปสักวันหนึ่งข้างหน้าผลความดีความสุขจะมาถึงเรา เอาละบรรดาลูกหลานที่รักมาฟังเรื่องราวของพระมหาชนกหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับลูกหลานอยู่บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าลูกหลานจะพยายามปฏิบัติตามพระมหาชนกดูก็จะเพิ่งรู้ ว่าผลที่หลวงปู่พูดมานี้มันมีความดีและความชั่วมีความจริงเป็นประการใด สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วก็ต้องขอลาก่อนขอบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายและลูกหลานที่รักทั้งหมด จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจทุกประการ สำหรับเรื่องของพระมหาชนกก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดี